กับสวัสดีครับพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านสำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในวันอาทิตย์ที่ 5 กันยายน 2564 ซึ่งกับผมก็มีข่าวสารดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า พ่อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมก็มีความคืบหน้ามาฝากพ่อพี่น้องนะครับที่ก่อนหน้านี้หลังการประชุมนบคครั้งที่1นะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้เห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ประจำปีการผลิต 2564/65 ก็มีพ่อพี่น้องนะครับแสดงความคิดเห็นเข้ามาสอบถาม ว่าเงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวนะครับไร่ละ 1,000 บาท จะเริ่มจ่ายในมื้อใดนั้นนะครับและก่อนที่จะไปรับฟังรายละเอียดนะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับด้วยการกดไลค์กดติดตาม และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ เพื่อทางช่องของเฮานะครับได้มีข่าวสารใหม่ๆพ่อแม่พี่น้องก็จะได้บ่พลาดข่าวสาร และสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับเว้าหลายยายห่างครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เฮามารับชมรับฟังข่าวสารดีๆกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับจากทางเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์นะครับที่ล่าสุดนะครับหลังการประชุมนบคครั้งที่1เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับที่ทำเนียบรัฐบาล โดยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเป็นประธานการประชุมคณะนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติครั้งที่ 2/2564 ผ่านระบบ Video Conference ที่มีนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เพื่อติดตามสถานการณ์ข้าวโลก ความต้องการของข้าวในปีการผลิต 2564/65 และความคืบหน้าการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวและมาตรการคู่ขนานประจำปี 2564/65 โดยนายกรัฐมนตรีนะครับได้กล่าวถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนและเกษตรกร จึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันดูแลพี่น้องเกษตรกรให้ดีที่สุด โดยให้ใช้งบประมาณที่มีอยู่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้แสดงความห่วงใยต่อพี่น้องชาวนาพร้อมกันนี้นะครับที่ประชุมยังได้เห็นชอบมาตรการคู่ขนาน โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ประจำปี 2564/65 ที่มีเกษตรกรนะครับที่ได้ลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรจำนวนกว่า 4.689 ล้านครัวเรือนนะครับ โดยได้มอบหมายให้ทางกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการคลังรีบไปหารือแนวทางการจัดสรรงบประมาณ พร้อมกับจัดทำรายละเอียดให้ชัดเจน ก่อนที่จะนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ซึ่งนายกรัฐมนตรีนะครับได้เน้นย้ำให้ใช้งบประมาณในการดำเนินโครงการต่างๆ ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดครอบคลุมประชาชนทั่วประเทศอย่างแท้จริง ทั้งนี้นะครับคาดว่าจะมีการนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.ภายในอาทิตย์หน้าจังใดก็อย่าลืมมาติดตามข่าวสารนี้ไปนำกันนะครับ หากทางช่องของเฮานะครับมีข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าล่าสุดอย่างจังใดในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวกับผมก็จะรีบนำข่าวสารดีๆแบบนี้มาอัปเดตให้พ่อพี่น้องได้รับฟังโดยทันทีนะครับ ครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดในสำหรับมื้อนี้นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ